สวัสดีท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลก ด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันพุธแรม หก ค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีมะโรง วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของพิธีกรรุ่นเก่านะครับ ที่กำลังตกเป็นข่าวพัวพันกับบริษัท The Icon ของ บอสพรวรัตพลวรัตวรกุลนะครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นดวงชะตาของ คุณไตรภพลิมปพัทธ์หรือในวงการเรียกว่าอาต๋อยไตรภพนะครับ จัดให้ตามคำแนะนำของ เอฟ ซี ผู้น่ารักเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูไทม์ไลน์ กันสักนิดหนึ่งนะครับ บริษัท The Icon Group ของบอสพรวรัตพลวรัตวรกุลดำเนินธุรกิจเข้าข่าย การหลอกลงทุนนะครับ ในลักษณะแชร์ลูกโซ่ ซึ่งสร้างผลกระทบในวงกว้าง มีชาวเน็ตได้ขุดคลิปรายการดังของอาต๋อยไตรภพพิธีกรชื่อดังเคยสัมภาษณ์ชีวิตบอส The Icon หลายท่าน ท่ามกลางกระแสสังคมที่วิพากษ์วิจารณ์ในหลายแง่มุมนะครับ พิธีกรรุ่นเก่า อาต๋อยไตรภพนั้นได้เคยสัมภาษณ์ชีวิตบอสหลายคนใน The Icon Group ผ่านทางรายการ ไม่ว่าจะเป็นการโปรโมตตัวเอง หรือโปรโมทสินค้าจนนำให้สามารถพลิกชีวิตในขณะนั้นนะครับ ในบางช่วงบางตอนของการสัมภาษณ์อาต๋อย ไตรภพกล่าวไว้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนไปหมดโลกเปลี่ยนแปลงสังคมเปลี่ยนแปลงคนเปลี่ยนแปลงอาชีพเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมดหลายๆคนบอกว่ามันสร้างความพังพินาศให้กับโลกให้กับสังคมให้กับทุกสิ่งทุกอย่าง จริงๆตั้งแต่เกิดโควิด สิบเก้า ขึ้นมาผมกลับเห็นบางสิ่งบางอย่างซึ่งเป็นแสงสว่าง ในวิกฤตนั้นมันมีแสงสว่างเกิดขึ้นมาจริงๆอย่างเช่นคนที่มาร่วมรายการกับผม ในวันนี้เป็นแสงสว่างหนึ่งในโควิด สิบเก้า นะครับที่เกิดขึ้นมาเป็นคำพูดช่วงหนึ่งของรายการ ที่เป็นประเด็นก็คือปัจจุบันนั้น สิบแปด บอส The Icon ถูกจับ <coughs> ควบคุมในเรือนจำในข้อหาฉ้อโกงประชาชนสังคมตั้งคำถามกับอาต๋อยไตรภพกันให้เซ็งแซ่เลยนะครับเนื่องจากมีคนที่ไปลงทุนเพราะเหล่าบอสเหล่านี้มาออกรายการนะครับ โดยมีชาวเน็ตตั้งคำถามต่างๆนานานะครับมากมาย อาทินะครับอาต๋อยมีอะไรจะอธิบายไหมครับมีคนที่ลงทุนเพราะอาบอสต่างๆมาออกรายการนี้อยู่หลายคนเลยนะ ไม่รู้ The Icon ให้ตังไปเท่าไหร่ถึงเชิญบอสมาอวยฟอกขาวออกรายการเยอะขนาดนี้เราคนหนึ่งที่แม่ดูรายการทุกอาทิตย์จนเราคล้อยตามกดแอดไลน์จะไปสมัครเรียนแต่พอเขาคุยถามเราว่ามีสินค้าแล้วมีหน้าร้านมาหลายปีเขาก็เงียบไม่คุยกับเราเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตาของคุณไตรภพลิมปพัทธ์กันนะครับ คุณไตรภพลิมปพัทธ์หรืออาต๋อยนั้นเกิดวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ตรงกับวันจันทร์แรม เจ็ด ค่ำเดือน แปด ปีมะแมนะครับ อายุปัจจุบันคือ หกสิบเก้า ปี สาม เดือนกับ สิบสอง วัน เดี๋ยวเรามาโฟกัสเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปัจจุบันกันเลยแล้วกันนะครับ ช่วงอายุ หกสิบเก้า ย่าง เจ็ดสิบ เนี่ยคือราวๆกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริวารในทางทักษะกระทบราหู อาจมีเรื่องของการโดนโกงโดนหลอกสุขภาพรวมถึงคดีความนะครับอายุในทางทักษะกระทบอริและมหาอุปถัมภ์ในอังควิชาจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอุปสรรคศัตรูฝ่ายตรงข้ามและคนที่เคยอุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับ กาลกินีในทางทักษะกระทบวินาศ จะเกี่ยวข้องในเรื่องของความคลุมเครือความไม่ชัดเจนต่างๆรวมถึงคดีความเช่นเดียวกันนะครับ จุดเด่นในช่วงอายุจรนี้ก็คือสุภะนั้นเป็นสีในทางทักษะหากมีเรื่องหรือมีคดีความก็สามารถที่จะ ฟันฝ่าวิกฤตนี้ไปได้นะครับ ในดวงชะตาของอาต๋อยหรือคุณไตรภพนั้นจะมีความโดดเด่นในช่วงอายุ เจ็ดสิบ ย่าง เจ็ดสิบเอ็ด คือราวๆกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ในช่วงนี้ถึงแม้จะมีปัญหาในเรื่องของคดีความ ด้วยราหูนั้นยังเป็นกาลกินีในทางทักษะอยู่ก็ตาม แต่ทว่าด้วยหินะนั้นเป็นสีกัมมะเป็นสีหมาโจรเป็นสีในทางทักษะเรื่องเลวร้ายต่างๆจะสามารถฟันฝ่าวิกฤตและมีโอกาสประนีประนอม ยอมความกันได้นะครับ มาถึงตรงนี้พอจะสรุปได้ว่าในดวงชะตาของอาต๋อยเนี่ยช่วงอายุ หกสิบเก้า ย่าง เจ็ดสิบ คือราวกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงนี้แม้ว่าจะมีปัญหาหรืออุปสรรคในเรื่องของคดีความเข้ามาเกี่ยวข้องก็ตาม แต่ก็ยังถือว่าพอประคับประคองไปได้ แต่จุดเด่นในดวงชะตาของอาต๋อยจะไปอยู่ในช่วงอายุ เจ็ดสิบ ย่าง เจ็ดสิบเอ็ด คือราวๆกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ช่วงนี้ถึงแม้ว่าคดีความจะค้างคา แต่ทว่าจะมีชัยชนะเหนืออุปสรรค และมีการประนีประนอมเรียกว่าพอที่จะสบายใจได้นะครับ ท้ายสุดนี้ก็ต้องขอบอก <coughs> อาต๋อยนะครับ ไตรภพนั้นต้องถือว่าเป็นพิธีกรมหาชนนะครับ การที่มีส่วนในการสนับสนุนคนที่กระทำความผิดด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามในธุรกิจ The Icon Group นะครับ ซึ่งสร้างรายได้จากคราบน้ำตาและความทุกข์ยากของผู้คน อาต๋อยไตรภพนั้นอาจไม่ได้ตั้งใจแต่ก็มีส่วนร่วมในธุรกิจดังกล่าว ถ้าจะเป็นการดีนะครับ เพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบ เงินที่ได้มาจากบริษัท The Icon Group และเหล่าบอสทั้งหลาย อาต๋อยจะแสดงความจริงใจและมีความและแสดงความมีน้ำใจนะครับ มอบคืนให้กับหน่วยงานรัฐที่ทำหน้าที่ยึดทรัพย์ของเหล่าบอส ถือเป็นการเยียวยาให้กับผู้คนที่เดือดร้อนก็จะเป็นการดียิ่ง ถือเป็นการแก้เคล็ดไปในดวงชะตาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ จะทำให้ผู้คนชื่นชมอาต๋อย อาต๋อยก็จะเป็นพิธีกรขวัญใจมหาชนในตำนานสืบไป ผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่าน ด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อย ข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ห้าอย่างนะครับหนึ่งคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้างสามก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลผู้ดูแลธาตุของลายมือนะครับ สี่คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งและห้าคือบริษัทที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับเงินทองอย่าได้ขาดมือกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอให้มีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะครับเวลาก็ประมาณสัก เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันค่าบูชาครูก็ห้าร้อยบาทต่อหนึ่งดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับหากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบ ให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วก็ตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทานะครับซึ่งผมทำรายการไว้มากเกือบสี่ร้อยคู่เลือกคู่ที่ท่านชอบตามอัธยาศัยขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชม <coughs> ขออภัยอะ ในวันนี้ท่านมีปัญหาหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ